นี่มันกลายเป็นชุดเยือนที่สวยที่สุดสำหรับผมชุดหนึ่งไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ผมไม่ใช่คนที่จะอวยหรือว่าชมชุดของทีมใดก็ตามหรือแม้กระทั่งทีมผมง่ายๆนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันอ่ะมันก็มีเปลี่ยนมาทุกปีแต่ปีนี้เนี่ยมันมีความสวยย้อนยุค มันมีความเป็นนิวตันฮีทเล็กๆ นิวตันฮีทมันอาจจะเขียวเหลืองแต่ว่า อันนี้ก็จะมีเขียวแก่ๆหน่อยใช่ไหมครับ แล้วก็มัน feel เหมือนแบบมีลวดลายคล้ายเวสต์บอมเหมือนซันเดอร์แลนด์อาจจะแบบ feel สโมสรเล็กๆเก่าแก่ ล้ำยุคไปในตัว โอ้มันสวยจริงๆอะครับ แล้วสีที่เขาเลือกมาขาวและเขียวแก่เนี่ยมันมันกลายไปว่ามันเข้ากันแล้วมัน smooth ไปพร้อมกันซะอย่างนั้นนี่คือชุดเยือนที่แมนเชสเตอร์แต่จะใช้นะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ฮะ และเสื้อตัวนี้ใช้ครั้งแรกคือพรุ่งนี้เลยล่ะครับ เกมกระชับมิตรที่สหรัฐอเมริกากับเลสแฮมล่ะครับ ก็แมนยูไนเต็ดจะใส่เสื้อเยือนตัวนี้ลงทำการแข่งขันแล้วครับ นี่ก็เป็นภาพโปรโมทแล้วครับ ก็มีริซันโดรมาร์ติเนส กานาโช แอนโทนี กาเซมิโร บรูโน่ เฟร์นันเดส ลุคชอ มาคัส แรชฟอร์ด แล้วก็เมสันเมาท์นะครับ ก็ภาพโปรโมทก็คือชุดใหญ่ทั้งทีมนั่นเองนะครับ ส่วนใครอยากได้ก็อาลีซูเปอร์สปอร์ตก็เห็นว่ามีขายมีจำหน่ายกันแล้วนี่ใช่ไหมหรือหรือว่าให้จองอันนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอีกทีได้เนาะ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศไทย หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ละครับ